ทุกคน ตอนนี้พวกเรา สองคนลุงกับป้ากำลังช่วยกัน ฉีดพ่นยากำจัดวัชพืช ภายในสวนยางของเรานะคะ ก็ ที่เคย ว่าทำโพสต์ทำคลิปตั้งแต่ไปซื้ออุปกรณ์ คุณลุง กำลังฉีดพ่นอยู่ด้านนั้น นะคะ เป็นแบบ เราไม่ต้องใช้เป้สะพายเลย เพราะว่าเรา เอา คน อันนี้คือเครื่อง เครื่องพ่นยา หรือว่าดัดแปลงเป็นเครื่องสูบน้ำก็ได้เครื่องสูบน้ำขนาดย่อมๆสายพาน อันนี้เป็นสายพานรถไถนะ ให้ ให้เครื่องยนต์ของรถไถทำงานเนี่ยอันนี้คือสายพานของรถไถอันนี้ก็เป็นสายพานที่ใช้กับ เครื่องพ่นยา เราก็ใช้พ่วง สายพานพ่วงต่อกัน ก็ลุงเขาก็ได้เทคนิคมาจากบ้านเขานั่นแหละบ้านเขาที่สุโขทัยเวลาเขาพ่นยา เขาก็ใช้แบบนี้เขาก็เลยเอามาปรับปรุงใช้ที่บ้าน ที่สวนยางของเราที่สุรินทร์นี่แหละค่ะ ถ้าคน แถบภาคกลางก็น่าจะคุ้นเคยเนาะ แบบนี้ ก็สายพานหมุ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 นแล้วส่วนตัวเขาก็ ลากสายอันนี้เราซื้อสายมาห้าสิบเมตรนะทุกคน สายยางห้าสิบเมตร ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เชื่อมต่อจากเครื่อง ลากสายมาคู่กันเพื่อที่จะได้ ดูดน้ำ ทุกคน สาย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 แล้วก็มาจบที่ ถังแบบนี้ ถังน้ำถังน้ำนี่เราผสม ผสมยา กำจัดวัชพืชแล้วนะทุกคน ผสมยากำจัดวัชพืชที่เห็นเขาอยู่ในนั้นใน ถังนั่นแหละ สายก็มีความยาวห้าสิบเมตรก็ สบายเพราะเราไม่ต้องแบก ต้องแบกให้มัน เมื่อยบ่า นะคะ นี่ สายสายยาง ป้ารสก็มีหน้าที่ช่วยดึงสายยางให้เขาช่วยอำนวยความสะดวกให้เขา ช่วยอำนวยความสะดวกให้ลุง แล้วก็ฉีดไปสบายๆนะ ช่วยเขาลากไปแบบเนี้ย ส่วนเขาก็ฉีดไป เห็นไหมเห็นลุงอยู่ด้านนั้นไหม น่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงเย็นแล้วแหละ ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการฉีดยาพ่นยา เมื่อ หญ้าของเราสลดแล้ว นี่แล้วตุยแล้วเราก็จะ ฉีดยาฉีดปุ๋ยบำรุงตัวอื่นต่อต่อไปค่ะ ก็ ถ้าสายมันสุด คนถ้าสายมันสุด ก็ ลาก ป้ารถก็อำนวยความสะดวกลุงก็ขึ้นไปขับรถไถที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละ ลุงก็ขึ้นไปขับรถไถ ที่จะขยับที่จะเคลื่อนตัว ไปเรื่อยๆอ่ะเราค่อยอำนวยความสะดวกให้เขาเดี๋ยวเขาบ่น เขาบ่นให้เราเราก็ ลากสายให้เขาไปเรื่อยๆมันก็ได้ไกลอยู่นะทุกคน นะ ตัวเขาอยู่ด้านนั้นยังอีกเยอะเพราะว่าห้าสิบเมตรอะ ตัวนี้เราก็เมื่อเราฉีด เอ่อ เสร็จของในการ พ่นยากำจัดวัชพืชแล้วก็จะเป็นการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ใส่น้ำหมัก บำรุงต้นยางต่อไปเราสามารถใช้ ต้องใส่ปุ๋ยน้ำแล้วก็ใส่ น้ำหมัก ในการ บำรุงต้นยางได้เช่นกันค่ะเพราะว่า อันนี้ก็ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย มันไม่ต้องเหนื่อยในการแบกนี่แหละ เราก็อย่างที่เห็นอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเอาตัว น้ำยาหรือเอาตัวปุ๋ย ใส่ในรถ แบบนั้นเนี่ยใส่ในถังน้ำสองร้อยลิตรของเราที่ถ่ายให้เห็นเมื่อกี้ก็ มันก็สะดวกสบายเนาะ เกษตรกรยุคใหม่เมื่อเรามีโทรศัพท์ หรือเรามีประสบการณ์อะไรที่มันจะทุ่นแรงเราเนาะ ที่มันจะทุ่นแรงไม่ให้เราเหนื่อยมากอะไรพวกนี้ค่ะก็ เอามาใช้ให้มากที่สุดเราก็ต้องปรับปรุงตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยเราจะมาทำเดิมๆไม่ได้มันก็ไม่ค่อยจะทัน ทันกิน <laughs> เพราะเราก็ไม่ได้มีทำงานแค่อย่างเดียวเนาะอย่างกลางคืนเราก็ต้องไปกรีดยางยิ่งหน้านี้ ข้าวสุกแล้วก็ต้องแบ่งเวลาไปเกี่ยวข้าวเพราะฉะนั้นงานอะไรที่มันทุ่นแรงตัวเราได้พาไปดูใกล้ๆที่ลุงเขาพ่นนะ แล้วก็ลากสายไปเอาด้วยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะด่าเอา ลากสายไปให้เขาเกือบสุดแล้ว เห็นปะ เราก็ช่วยลากสาย สุดแล้วพ่อ ตาม เอ๋ ไปดู ไปดูใกล้ๆไปดูลุงฉีดยาใกล้ๆไล่ตามสายไป ดูใกล้ๆก่อนที่จะได้จบคลิป หญ้ามันรกอะทุกคนเนี่ย เห็นหญ้าเจ้าชู้นี่ไหม มันไม่ไหวอะทุกคนเนี่ย เกาะกางเกงป้ารถเกาะกางเกงลุงเนี่ยเห็นไหม กางเกงลุงก็ หญ้าเจ้าชู้ขึ้นเต็มเลย มันไม่ไหวแล้วมันตัดไม่ไหวแล้วลุงเขาเหนื่อยเขาทำคนเดียว ป้าก็ส่วนมากก็ มันงานหนักมันเกินกำลังผู้หญิงอ่ะก็ส่วนใหญ่ก็ลุงลุงก็บอก ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ฉันขอฉีดยานะก็เลย ขอตังค์เบิกตังค์เพื่อไปซื้อ ชุดอุปกรณ์เพราะว่าเขาแบกใช้แบบแบกไม่ไหวก็โอเค ได้ใช้งานจริงแล้วค่ะ กำลัง พ่นยากำจัดวัชพืช